สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาหอดแล้วครับพี่น้องครับโอ้ทางมาแคบเลยโอ้ติด วิดบ่
เดี๋ยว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 สมอสมอเต้เต้สมอลูก
เออมาได้ครับมันมามามามันได้ได้ได้ เออมาเลยเลยเลย รถรถบัสมาจะขั้นแล้วอ่ะ รถบัสมากี่ขั้นแล้ว เหลืออีกสามขั้นครับพี่น้องครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ บ้านโคกม่วง งานฟรีแล้วมั้งนี่พี่น้อง พื้นที่สถานที่กว้างเพียงกว้างขวางดี อ่ะอ่ะโอเคโอเค ถือว่ากว้างขวางดีขนาดเลย อาจจะลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับมื้อแรกนี่อยู่บ้านโคกม่วง อ่อนซ่อนแดดอ่อนซ่อนสาด แต่ยินข่าวว่าปู่สาดลัดไว้แต่เมื่อวานนี้ ปาดถึง ปู่สาดลัดไว้แต่เมื่อวานนี่บ่แม่
ว่าหันละจ้าว่าแม่นจังหวานนี่ดอก
ที่ อ่อนซ่อนแดดอ่อนซ่อนสาดพี่น้อง นี่เจ้าน้อยก็สิ แม่นบ่
แดดโลดแต่ยาฝน
มื้อนี้แจ้งคักเนาะขี้ฟ้าบ่มีเลยแม่นย่านแต่ฝนตก ฝนอย่าตก แดดเลย
แดดก็รู้จักเขาห่มอยู่
เออ
แต่อย่าตก
เขียนชื่อไว้นำบ่ ห้ามเคลื่อนย้าย โอ้ย <laughs> สุดยอดเลย ถ้าเคลื่อนย้ายมันสิบ่อยู่หม้องเก่าพี่น้อง ห้ามเคลื่อนย้าย โอ้ยมันซ้อนแดดปานมันคือแดดดีแท้
เดียว
อยู่กับบ้านเลยบ่ครับนี่
บ่ค่ะ
มาแต่ไสอะ
เทศบาลหัวนาง
ไกลบ่
ข้ามค่ะ ข้ามสี่ห้าบาท
โอ้ข้ามสี่ห้าบ้านอ่ะ ถือว่าบ่ไกลดอกบ่ไกลเนาะ เหลือรถบัสอีกสามคันครับพี่น้องเขายังบ่ทันได้เข้า รถเขายังมาบ่เบิดตัวนี้ อ๋อสอน สาดพี่น้องสาด โอ้ยแดดแหม เออเอาก้อนดินแล้วแม่ <coughs> รถเหยียบนี่ค่อยมุนไปเลย ด้านหลังเวทีมื้อนี้กว้างพี่น้อง กว้างขวางดี
ว่าเป็นบ้านเร็วที่สุดแล้วโมเมนต์เป็น
<laughs> แสดงว่าช้าที่สุดแล้ว <laughs>
เอาลงมาปูดีก็ได้พี่นั่งเอาลงมาปูก่อน
โอ้ย ขี่รถนี่มาปูสาดพี่น้องลองมึงตัว
เอาเนี่ยเอาเอาตรงนี้ก็ได้ดอกถ้าเป็นยัง
<laughs>
มันถ่ายจะเสื้อ ไล่สดบอกครับนี่ยังไงก็อาเกียบ
อัดคลิปอัดคลิป
อุ้ยตายเห็นบ่ไม่แห้งหวน
เพิ่นปู ครับ เพิ่นปูไว้แต่รถบ่ทันเข้านะพี่น้อง
เขาจะผูไว้แต่รถน้ำเขา
โอ้ยแดดคัก
เอาให้เจ้าของปูก่อนเลยปูตรงนี้เลยปูตรงนี้เลยปูตรงนี้เลยไปดู
ถ้าบอลน่ะผูกไว้บ่
เอาเดี๋ยว
<laughs>
ไปเถอะแม่ไปนอนเว้นสิบ่ได้เบิ่งหมอลำหมอแรงแม่
เออ
โอ้ยมันก็อยากนอนดอกกัน
นั่งเฝ้าหยังเดี๋ยวนี้
นอนก็ได้
มันสิมาสอดแจ้งนี่บ่ได้
เพิ่นนี่ว่าคือน่านคำแท้ซะนี่ แม่น
พระเอกมารับมันง่ายสาด
นี่พ่อพญาน่ะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวพระเอกก็มา ปูซาไว้แล้วบ่ครับนี่
จ้า
โอ้นั่งเฝ้าศาสตร์เพิ่นเถอะ
นั่งเฝ้าศาสตร์
โอ้ยมาคักมาแน่แท้
ศาสตร์นี้
<laughs> ปานใดสิคำเนาะว่าติ
เฝ้าให้
ไว้กับว่าแม่เจ้า
นอนมันสิบ่ได้เบิ่งหมอลำหมอแรงเว้ย มานั่งเบิ่งเขาตั้งเวทีบ่นี่
เอาเจ้าหน้าแดดบ่ก็จะไปนอนหัน
โอ้โหแม่อยู่บ้านนี้บ่
คักคักคัก
โอ้บ้านนี้ก็ยังมาเฝ้าอยู่เนาะเจ้าผู้ใดสิกล้าแย้ม
ปานนั้นก็ยังเยี่ยมหรอก
นี่
เราก็ยังมีเนาะ
ติ เออ
มาได้ออยู่อะไร ที่กันจังซี่แล้ว
แม่
จักเพิ่นเพิ่งมาเบิ่งหยังดอก
นะ
เพิ่นมาเบิ่งหยัง
อ๋อเพิ่นมาเบิ่ง
มาเบิ่งหยังแม่
เอาบังอุ๋งอิง
ว้ายตอบดีเว้ย
เดี๋ยวอุ้งอิงก็มาเต้อยากเห็นมันบ่ ตอนนี้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวนี้นี่เบิ่งอยู่ข้างรถไปซะก่อน รถบัส
แต่ว่าอันเห็นรถแล่นมาแล้วทุกคนว่านั่นเด้มาเหรอว่าสั่น
เพิ่นยิ้มใส่เด้อ
ผู้จะนั่งผ่อนเลี้ยวหาอยู่ใส่งานอยู่ใส่
จะเป็นพวกโลเนาะพอไอ้เพ่งไหนว่าสั่นกันนึงมาแรง
หนึ่งมาแรงบ่พ่อมือเสาร์นี้วัน
เมื่อซ้ำเมื่อวานนี่จังไรจังพอ
ยุคของเขายุคของเขา
ว่านนี่มันมาในพ่อ
เพิ่นบ่ตีไว้
เอาหน้าที่เดียวบ้านนี้เสียชีวิตไปทางแล้วเขาเสียไปทิ้งทางใดแต่ว่าของเราใดอยู่ดอกมันถึงขาด
ของไปเตียงแล้วไม่รถเหยียบเนี่ย กินไม่คนจะปวดต้องผ่านกันวะ
มื้อนี้ฟรีเห็นบ่ครับนี่ อ๋อ
บ่แม่นฟรีเรา
แม่น
ฟรีบ่มานั่งจังซี่
แม่นแม่น
ของฟรีเลยมานั่ง
อืมมื้อแรงคนหลายแล้วมื้อแรง มื้อแรงคนหลายแท้
เด็กยี่สิบบาท
ติ
เดี๋ยวมันไก่อุ้งยิงจับหัวให้ไป
โอเคโอเค
ข่อยมานั่งขาตัวลูกสาวข่อยอุ้งอิงเนาะเพิ่นนี่จับง่วยข่อยอยู่มื้อแลง
ติ
โทรหา
เออ
โทรเขียนไว้ว่าสิโทรหาปฏิบัติสาริตลาติยกเลยผู้ใดผู้ใดนั่นได้
เออเอาเบอร์โทรเพิ่นมา
เพิ่นเขียนไว้พร้อม
สันบ่จบได้แล้วเสียใจสันบ่อันเขียนเบอร์โทรนั่นให้เขียน
เพิ่นให้คือเก่าเพิ่นให้เวลาสามสี่มื้อพุ่น
แม่ ให้เพิ่นโลด
สามมื้อสอง
เขียนเบอร์โทรไว้นำ
ให้มาแรงเลย
เขียนชื่อไว้พร้อม
บ้านอันบ้านอีหยังก่อบ้านอัน
งัวสองตัวลูกสาวข่อยสิบ่ให้จักตัวที่ซั่น
อืมให้เท้ารถ
เขาเอาดอกแม่ค่ะ
เท้ารถมาใส่เอาพร้อม
มีผู้รับซื้อคันเฮาบ่เอาไปเฮาบ่เอาได้
เอารถเปียงอุ้มใส่สาเล้งที่บ้านเลย
อันมื้อแรกข่อยก็ว่าบ่เอาดอกว่าสิไปห้องอ้อมเฮียเอะเอะเอะ
อืม
สิสละสิเลยบอกกันได้แม่
บ่สลาสีแล้วก็ขายอยู่นี่แล้ว
เอาหยาดคักครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพอแม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเขาหอมความมันห่อนปลดไปแล้ว
เอาเนี่ยมาเต็ม